สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ลงคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วันได้มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องการดูแลเต่าใหญ่นะครับ ในช่วง ฤดูฝนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีฝนบ้างนะครับ ไม่มีฝนบ้าง ร้อนบ้าง แห้งบ้าง ชื้นบ้างนะครับ มั่วไปหมดเลยนะครับกับสำหรับสภาพอากาศในตอนนี้เนาะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยว่าหน้าฝนแบบนี้เราต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับ ต้องดูแลคล้ายกับเต่าเล็กไหมนะครับสำหรับเต่าใหญ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เป็นกำลังใจกับน้องก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับ ตอนนี้โตใหญ่มากนะครับ ยังอยู่ครบ นะครับ ไม่ได้หายกันไปไหนนะยังเลี้ยงดูปูเสื่อกันอย่างดีนะ ดูแลดีนะครับ ก็ต้อง ใช้เวลาเยอะนะครับ จนผมเนี่ยแทบไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปให้กับเขาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไป สวัสดีอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับน้องก้อนเงินก้อนทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวซ้ายเนี่ยน้องก้อนเงินเนาะส่วนตัวขวาก้อนทองนะครับ วันนี้ก็มีอาหารพิเศษให้กับเขาเนาะ เพื่อว่าเขาเต่าใหญ่แล้วเนาะ จะกินอาหารเม็ดอย่างเดียวเนี่ย ออกจะสิ้นเปลืองนะครับ ก็ได้ทำการเนี่ยเกี่ยวหญ้าขนเนาะ แล้วก็มาหั่นหยาบๆนะครับ เป็นประมาณ สามสี่ เซนได้นะครับ ผสมรวมกันกับอาหารเม็ดที่แช่น้ำนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งนานะ ปนๆกันไปนะครับผม เพื่อให้น้องได้เลือกกินได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับผม จะเห็นว่าก้อนเงินเนี่ยใหญ่กว่านะ ก้อนเงินตัวซ้ายนะครับ ใหญ่กว่า นี่นะครับกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ เต่าใหญ่ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ เริ่มโตแล้วนะ จะให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันมีหลายอย่างเนาะ ทั้งเปลืองนะครับ แล้วก็ ขาดพวกเส้นใยต่างๆที่จำเป็นกับน้องนะ เลยต้องผสมหญ้าเข้าไปนะ เพื่อให้ น้องได้รับเส้นใยจากหญ้าจริงๆนะครับ แล้วก็วิตามินจากอาหารเม็ดนะครับ ปนๆกันเนาะ ซึ่งการดูแลเต่าเริ่มโตเนี่ยในฤดูฝนอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูแลหลายอย่างเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เต่าเด็กที่ต้องประคบประหงมเนาะ เพราะว่าเต่าใหญ่นี่ก็ เมื่อเจอความชื้นนะครับ เจอกับฝนก็จะนอนซึมเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่ามีแดดมีอะไรให้เขาไหมนะครับ ถ้าไม่พอก็ต้องกกไฟนะ เหมือนเต่าเด็กเล็กนะครับผม ไปกินนู่นไป ไม่ต้องมากวนกับพ่อเลย เจ้าก้อนทอง เราไปดูก้อนเงินดีกว่า นะครับ ก้อนเงินนี่ก็กินอาหารเม็ดแล้วก็หญ้านะช่วงนี้กำลังโตเร็วนะครับจะไม่ค่อยสนใจเรื่องอ่าเล่นเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องกินนะครับ แล้วก็นอนนะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย อากาศเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวร้อนนะครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวอะไรนะต่างๆนานานะครับปะปนกันไปมั่วหมดนะครับก็ต้องดูแลเขาหน่อยนะ แต่ที่เห็นเลอะๆเนี่ยพื้นเลอะๆนี่ผมไม่ได้เก็บกวาดนะครับสองวันแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากให้พื้นมันชื้นนะครับเพราะว่าต้องล้างเนาะเดี๋ยวพื้นมันชื้นนะครับตอนนี้ก็มันก็กำลังแห้งอยู่ เลยยังไม่อยากเก็บกวาดนะครับก็เลยให้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องก็ยังแช่น้ำอะไรปกตินะแต่ไม่ได้แช่บ่อยเหมือนตอนเล็กๆแล้วนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม วันแช่ทีนะ ขัดตัวอาบน้ำนะครับ ก็จะล้างตัวให้สะอาดเนาะช่วงนี้ก็ดูแลเขาแบบให้ตัวเขาแห้งที่สุดนะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนเนาะ ความชื้นมากจะเยอะนะครับก็ต้องระวังเรื่องเชื้อรานะเราก็ต้องสังเกตเขานะครับ ผมก็ป้องกันเชื้อราโดยการเนี่ยปล่อยพื้นให้แห้งที่สุดนะแล้วก็ พยายามให้เขากินน้ำอย่างเดียวนะครับไม่ล้างตัวเขาเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราตามผิวหนัง นะครับแล้วมันจะเป็นแผลผุพองได้นะครับหรือว่ามีเลือดออกนะ เพราะว่าเชื้อรานี้ก็อันตรายนะครับในช่วงหน้าฝนนะในเฉพาะเต่าใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็การดูแลเต่าที่โตแล้วนะครับอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปีไปเนี่ย ก็จะ ดูแลไม่ค่อยยากเท่าไหร่เหมือนเต่าเล็กๆนะครับที่เราเพิ่งรับมาใหม่ๆเนาะพวกอุปกรณ์จะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันหายากนะที่จะใหญ่ๆเหมาะกับเขาเนี่ยผมก็เลยต้องแบบเป็นแบบนี้นะเห็นไหมกองกับพื้นนะครับเพื่อให้สะดวกในการกินนะ เพราะว่าหาถาดไม่ได้ด้วยมันใหญ่ไป นะครับสำหรับการเลี้ยงเต่า ในแบบ สายแห้งนะครับหรือเต่าซูคาต้าพวกเต่าเรียวอะไรเงี้ยพวกสายสายแห้งนะไม่ใช่สายชื้น เราก็ต้องมีพื้นที่นิดนึงนะครับที่แห้งนะครับ พยายามอย่าให้เขาเนี่ยเล่นน้ำบ่อยนะครับผมส่วนกองหญ้าข้างหลังเนี่ยหรือจะเรียกว่ากองฟางก็ได้นะ ผมกองไว้เพื่อให้น้องเนี่ยได้นอนนะครับ อาจจะเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ นี่นะครับผมกองไว้มุมนึงนะ อยู่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยพออากาศเย็นหรือว่าช่วงฝนตกเนี่ยเขาจะไปนอนกองอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อเอาความอุ่นจากฟางนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่ผมไปเกี่ยวมาเมื่อเช้าเนาะแล้วก็หั่น หยาบๆบ้างไม่หั่นบ้างนะครับปนๆกันไปอาหารเม็ดนี่ก็แช่น้ำพอให้เป็นชื้นๆนะครับไม่ต้องให้ถึงกับเละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเละจะเลอะเทอะนะครับ เราก็ผสมกันไปเลยนะคนๆคลุกๆให้เข้ากันนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้น้องเนี่ยสามารถกินได้หมดนะครับแล้วก็ไม่เลอะพื้นเลอะเท้าหรือว่าเวลาที่น้องเหยียบนะครับ กินแบบนี้ก็จะดีมากนะ ส่วนก้อนเงินก้อนทองเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังเจริญเติบโตนะ มีช่วงซึมบ้าง เล่นบ้าง ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่หายไปนานเลยนะ ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ เพราะว่าติดเรื่องงานบ้าง เรื่องดูแลเขานะครับ เพราะว่าผมก็ต้องดูแลเขาด้วยนะ จะแบบเลี้ยงแล้วก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว บางทีก็ทำไม่ทันนะครับ บางทีก็มีเวลาจำกัดนะครับ เลี้ยงปุ๊บดูแลเขาเสร็จก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานเนาะ ส่วนเรื่องเพศนะครับ มีคนถามกันเข้ามานะ ช่วงนี้ก็มั่นใจเลยนะครับว่าก้อนเงินของเราเนี่ยตัวผู้นะ เพราะว่าเดือยใต้ท้องนะครับ แล้วก็กระดองเขาเริ่มเว้าแล้วนะ เริ่มเว้าแล้ว เหมือนจะแสดงเพศช้ามากเลยนะสำหรับก้อนเงิน ส่วนก้อนทองเนี่ยห้าสิบห้าสิบเลย โตป่านนี้นะครับ ยังไม่ ชี้ชัดอะไรออกมามากมายเลยนะครับ กระดองก็บางทีก็เหมือนจะบุ๋ม แล้วก็เต็มบ้างอะไรเงี้ย มันดูยากนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็เราก็ยินดีที่จะเลี้ยงต่อไปแล้วก็รักเขาเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นไงเห็นไหม มาเลือกกินอาหารเม็ดและก้อนเงินของเรา ส่วนก้อนทองก็กินอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า เรามาดูก้อนทองนะ นี่ก้อนทองเรากินหญ้านะครับ กินหญ้า เพราะว่าบางทีเนี่ยการกินอาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับ มันช่วยให้อึเป็นก้อนจริงนะครับ แต่เส้นใยในอาหารเม็ดเนี่ยมันก็คือหญ้าแห้งบดเนี่ยแหละครับ แล้วก็ผสมวิตามินพวกแป้งพวกลำลงไปนะครับ อาจจะเป็นอาหารเม็ดออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้นะ บางทีก็รับสารอาหารแท้จริงไม่ได้ครบถ้วนนะ เราก็เลยต้องเสริมหญ้าแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเต่าที่เริ่มโตใหญ่ๆแบบนี้นะ เห็นไหมพื้นยังเลอะอยู่เลยนะครับ นั้นที่เป็นคราบๆด้านขวามือดำๆเนี่ยคือน้ำฝนสาดเข้ามานะ โดนกับพวกอึพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นก้อนๆเป็นดำๆแบบนั้นนะครับ คอยเก็บทีหลัง นี่เห็นไหมหน้าตาก้อนเงิน มีความสงสัยอยากรู้พ่อมาทำอะไรอยู่ณตรงนี้ ทุกทีอาบน้ำหนูเอาข้าวให้หนูกินเสร็จก็ไปแล้ว นะ ก้อนเงินของเราดูเต็มไหมขนาดแช่น้ำแป๊บเดียวนะ อาหารเม็ดยังเลอะปากน้องเลยนะครับ ถ้าเละกว่านี้เนี่ยจะเลอะหนักเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลน้องโดยการหาไฟกกนะครับ ช่วงฤดูฝนแล้วก็ดูเรื่องความชื้นนะครับผม ระวังเชื้อลงเชื้อรานะครับ ตามผิวหนังของน้องด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินก้อนทองด้วย แล้วก็ เต่าของท่านด้วยนะครับ ดูแลกันดีๆนะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยอันตรายเรื่องมันโรคมันเยอะนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย โดยเฉพาะเต่าสายแห้งนะ ดูแลกันดีๆนะครับ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย